สวัสดีค่ะป้าวาพาม่วนนะคะ เพื่อนๆวันนี้ป้าวาจะมาลาบปลาดุกอ่าลาบปลาดุกให้เพื่อนๆดูนะคะ ก่อนหน้านี้ป้าวาเคยลง YouTube ไปแล้วนะ แต่ก็นานแล้วแหละ แต่กลัวเพื่อนๆจะลืม ก็เลยวันนี้จะมาลาบปลาดุกให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวดูเราเรามาดูว่าเครื่องเคียงมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวป้าวากลับกล้องก่อนนะคะ อ้าวเรามาดูกันเลย อันนี้เป็นปลาดุกนะคะปลาดุกสับเรียบร้อยแล้ว ปลาดุกนี้เราย่างแล้วนะคะ เราย่างแล้วเราก็มาเลาะ เอาแต่เนื้อมันแล้วเราก็สับให้ละเอียดเนาะ แล้วเราก็มาสับให้ละเอียด ส่วนผสมของมันก็จะมีข่าอ่อน ข่าอ่อนนะคะ สับให้ละเอียด แล้วก็หอมแดงซอย ต้นหอมผักชีซอย แล้วก็จะมีมะม่วง มะม่วงขูดนะคะ น้ำปลาร้าต้ม นะ แล้วก็จะมีมะนาวด้วย อ่า มีมะนาว แล้วก็จะมีพริกป่นนะคะเพื่อนๆ พริกป่น ข้าวคั่ว ข้าวคั่วค่ะ แล้วก็ ชูรสนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลาบให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ มาจ้า นี่ปลาดุกนี่ อันนี้มันสองตัวนะ ป้าจะไม่ลาบหมดหรอก เพราะว่ากินกันแค่สองคนตายาย จะแบ่งไว้ลาบไปพรุ่ง วันวันหน้าด้วย อ่า จะแบ่งไว้ลาบวันหน้าด้วย ครึ่งหนึ่งเนาะ เอาครึ่งหนึ่ง เออ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ใส่ไปเลยค่ะ พริกป่น พริกป่นนะคะ พริกป่นนี่เผ็ดมากเลยนะคะ ครึ่ง ช้อนก็พอละ ใส่พริกป่นเข้าไป ใส่ข้าวคั่วเข้าไป ข้าวคั่วหอมๆหน่อยหนึ่งช้อน ใส่ข้าวคั่วเข้าไป ผงนัว ผงนัวจ้าเพื่อนๆ อ่า ผงนัวใส่เข้าไป แล้วก็คลุกนิดนึง คลุกก่อน ที่เราทำใส่ครกเนี่ยนะ เคล็ดลับความอร่อย เราจะทำคลุกใส่อะไรก็ได้ แต่เราจะคลุกใส่ครก เนี่ย นะ อ้าว ต่อไป ข่า ใส่ข่าอ่อนจ้าเพื่อนๆ ข่าสับ ใส่เยอะๆ ใส่หมดเลย มันจะได้หอมๆ ต่อไปน้ำปลาร้าที่เราต้มไว้ อืม น้ำปลาอย่าเพิ่งใส่นะ เพราะว่าน้ำปลาร้า มันเค็มอยู่นะ ปลาอย่าเพิ่งใส่ แล้วเราก็บีบมะนาวเลยจ้า บีบมะนาว ใส่มะนาวด้วย เพราะว่า มันจะได้ แซ่บๆ ใส่มะนาว สักสามชิ้น มันจะต้องเปรี้ยวเผ็ดนะคะปลาเนี่ย เพราะว่า มันมันมีกลิ่นคาวเนาะ เราต้องเอารสแซ่บๆหน่อย ต่อไปค่ะ หอมแดง ใส่หอมแดงลงไปเลย ใส่ไปเยอะๆเลย แล้วก็ตามด้วย หอมผักชีที่หั่นไว้ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าเข้าด้วยกัน มันจะแห้งๆนะครับเพื่อนๆ มันจะไม่เปียกนะ มันจะไม่แฉะนะ อันเนี้ยเหมือน กินกับผักสด นี่ผักสดของเราอยู่นี่ นี่ผักสด ผักจากสวนค่ะ ผักจากสวนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าวาชิมรสชาติก่อนนะคะ น่าจะอร่อยนะ เพราะว่าลาบบ่อยอยู่ อืมอืม อืม อร่อย เผ็ดไม่มาก ถ้าใครอยากเผ็ดมากๆ ก็ใส่ พริกทีหลังนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ มะม่วงค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะเลยนะ แต่เราใส่มะนาวไปแล้ว อืม กินกับผักสดได้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ นี่ข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ย เพิ่งนึ่งเสร็จเนี่ย อืม อ้าวมาข้างบนนี่ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆลาบปลาดุกของป้าวา รับรองว่าอร่อย สูตรนี้อร่อยค่ะ สูตรของป้าวา ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าวานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ